<laughs> บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้อาจมีภาษาหยาบคำหยาบคายเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำนะครับ บอกไว้เพียงแค่นี้แหละ เพราะในงานนี้นั่นคือความรู้สึกล้วนๆที่ผมอยากจะอยากจะบอกกับพวกคุณ ว่าผมนั้น โกรธมากแค่ไหนนะครับ อ๋อดูซิว่าในงานนี้จะมีใครมาไหม ชอบเม้นแรกกันก็ต้องเจอแบบนี้กัน ไอ้พวกไลค์แรกเม้นแรกเนี่ย <laughs> บอกตรงๆเลยว่ามันไร้สาระมาก ตอนนี้กับผมขอบอกครับว่ากับผมนั้นหูดีค่อนข้างจะดีมากแต่สายตาค่อนข้างจะแย่ <laughs> โอเค ก็ผมก็ขอขอกล่าวแบบง่ายๆกันนะผมเล่นเป็น Trapper นะครับผมเป็น Trapper เป็นอ่า เป็นผู้ชายตัวสูงนะแต่ผมรู้สึกว่าเวลาพี่แกหายใจเนี่ยรู้สึกว่าพี่แกหายใจดังค่อนข้างจะดังมากนะครับ แล้วก็พี่แกค่อนข้างจะตัวสูงด้วยประเด็น ใครยังไม่โหลดว่าคุยอยากรู้จังเลยเนี่ยนานชิบเป่งเลย โดยปกติไอ้พวก Survivor นะครับพวกเหยื่อพวกเนี้ยจะเกิดค่อนข้างจะไกลกว่าเรา ใครเอาหมอกลงมาวะ โอเคงั้นขอ กลางกลางใกล้ๆกันก่อนแล้วกัน ถ้าเราเหยียบเองอ่ะมันก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็ระวังตัวด้วยเผื่อใครเผลอไปเหยียบของตัวเองนะครับ โอเค รอฟังเสียงก่อน อ้าวหายไปคนนึงละ หายไปคนนึงแล้วทุกท่าน ผมว่าน่าจะ อยู่ไกลๆกว่านี้ พวกนั้นจะต้อง stick together แน่ๆเป็น family แน่ๆ ตะกี้ขูดอะไรแบบแบบอ๋อไม่ใช่ ฟังเสียง ภาพกูก็ดีดี ฮะ โอเค วางไว้ตรงนี้แหละ ตะกี้เห็น ตะกี้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ทำงาน น่าจะแถวๆนี้ โอ้โห อยู่ซะโคตรไกลเลย ไม่ใช่ไกลธรรมดา โคตรไกลอะ <laughs> เอาครับ อ้าว จากไหนวะ มองไม่เห็น ต้องวางในแนวที่มันชอบวิ่งเข้ามา <laughs> มันชอบ มัน มันจะวิ่ง มันจะชอบวิ่งหาไอ้พวกที่มันสามารถให้เราเกิดสตันได้อะ เราฟังเสียงมัน นี่กับดักเรา โอเค โอเค เห็นละ เห็นละ อ้าว มันอยู่แถวๆนี้แหละ เอาใกล้ๆก่อนแล้วกัน เนี่ย ไอ้พวกนี้มันเล่นดีวะ มันแยกเป็นทีมเหรอ โอเคเห็นละ เออนั่นไงตัวเอง มันวิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ย เฮ้อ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 เห็นตีนใคร โอ้เจอมึงสักที ดี ไอ้บ้าเอ้ย อ่าไอ้พวกนี้ ต้องเจอจัดหนักๆ จ้าจ้าจ้าเยาะเย้ย อะไรอะไร เยาะเย้ยกูเอาไอ้เหี้ยกูข้ามทำไมกูจะยิบมัน ข้ามไปข้ามไปข้ามไปเออนั่นแหละ ข้ามไปข้ามมาทำไมวะ โอเค ขี้แขวนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ <laughs> มองไม่เจอมันอยู่อีก อ้าวอยู่นี่ดีกว่า โอเค ดูซิไอ้พวกนี้มันจะแฟม family ไหม จะ family ไหมเนาะ รอ family แหละประเด็น อ๋อ ใกล้ๆนี่เลย คุมต่อไป คุมต่อไป อ้าว family จริงๆด้วย family จริงๆ จริงๆผมอยากไปไกลๆนะ แต่ว่ามันมีแค่ที่แถวนี้แหละ อ่า โดนไป family ดีนะก็โดนไป อ่า เอาไปครับ เอาไป ตะกี้กูเห็น family หน้าวิ่งมาทางนี้แหละ รอไป โอ้โห อยู่โคตรไกลเลย อย่าฟ้อง อย่าฟ้อง อ๋อ ไอ้รันนั้น มันจะวิ่งไปช่วยเพื่อน โอ้ ช่างมันไม่ทันละ มันอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> กูเจอมึงแล้ว โอ้โห แม่ กว่าจะหาตั้งนาน กว่าจะหาได้ ฝันร้ายต้องอยู่นานๆนะ เออ <laughs> เออ ไปไหน นี่แหละวางไว้ตรงเนี้ย <laughs> เออ เออ ช่างเหอะ สงสารมัน อ่าแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> อ่าให้ตายสิ อู้สนุกว่ะ มีแต่ว่ามันมันอยู่มันอยู่แค่สามคนนะให้คนที่สี่น่าจะช่วยมาได้อะ โอเค โอเค อันนี้เอาอันนี้เอาไว้เอาทำอะไรอ่ะ โอเค เฮ้ยเหนื่อย <laughs> คือแบบว่าหูคุณต้องดีจริงๆอ่ะบอกบอกตรงเลย พูดเลย add on ห้าพันสามพันโอเค อ๋อ add on นี้ใช้แล้วหมดไปเลยเหรอเนี่ย อ๋อ กู get แล้ว โอเค ผม get ละ มันจะหายไปด้วยเลย อ๋อ ตัวละครอื่นผมก็มีนะ แต่ผมจะเอาตัวนี้ให้มันดีๆไปเลยอะแล้วแต่นี่คือเอาทำอะไรบ้าเลยวะ ใช่ อ๋อ ไปซื้อพวกนี้เหรอ อ๋อ โอเค เป็นบทบาท เป็น Survivor เหรอ อ๋อ โอเค get ละ งั้นก็ขอขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม ก็ อ่าในคราวนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆผมมาให้ผู้คนให้เห็นกันว่าผมนี่เล่นเกม Day อ่า Dead by daylight แล้วนะครับผมตายโดยแสงแดดนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยหลายท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม งั้นก็ เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมในซื้อเหมือนเดิมนะครับ และก็อย่าลืม อ่าติดตามช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อ่าเรื่องกติกาเรื่องเม้นแรกพวกอ่าเม้นแรกไลค์แรกดูคนแรกดูคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือแม้กระทั่งฝากร้านฝากนู่นอ่าอะไรวะฝากช่องอะไรถึงนี้นะครับผม ก็จะโดนบล็อก นะครับผม โอเค แล้วก็จะโดนบล็อกนะครับ บอกไว้เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามันคือกติกาว่าไอ้พวกเนี้ยผมว่าพวกคุณหา หาอะไรวะ หาคำติชมหา ข้อ หาข้อผิดพลาดของ channel ผมยังดีกว่าเยอะเลยอ่ะตามจริงนะครับผม นะ ขอร้องจริงๆนะครับ อย่าให้เกิดแบบนั้นจริงๆนะครับ เห็นแล้วมันก็ มันก็รู้สึกไม่ดีอะนะครับ มันรกตามากนะครับ ก็โอเคงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับ